วันนี้มาลองทำ cheese stick กันครับดูฮะยังฉ่ำเลยอ่ะจ้วงเข้าไปป๊าดนี่ครับ วันนี้มาเอาใจสายชีสกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากการหั่นมอสซาเรลล่าชีสเป็นขนาดพอดีคำจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็มาเตรียมในส่วนของแป้งทอดกรอบกันนะครับ แล้วก็จะมีไข่แล้วก็น้ำในอัตราส่วน1ต่อ1ส่วนเกล็ดขนมปังจะใช้แบบป่นละเอียดนะครับก็นำตัวชีสจุ่มกับไข่แล้วก็จุ่มกับแป้ง แล้วก็จุ่มกับไข่แล้วก็ชุบกับเกล็ด แล้วก็ชุบกับไข่แล้วก็ชุบกับเกล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อยสัก1ชั่วโมงระหว่างรอก็มาทำซอสเคลือบนะฮะก็จะมีเนยน้ำตาลทรายแดงปาปริก้า Italian mixed herb ผงกระเทียมเกลือแล้วก็พริกไทยคนให้เข้ากันหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะฮะพอนำชีสออกมาจากตู้เย็นก็นำไปทอดได้เลยนะครับใช้ไฟกลางทอดประมาณ 3-4 นาทีจนกว่าจะมีสีเหลืองทอง ลองฟังเสียงความกรอบดูนะฮะ และสุดท้ายก็นำซอสที่เราทำไว้มาทาให้ทั่วเลยนะฮะเสร็จแล้วน่ากินไหมล่ะ มาลองชิมกันเลยครับ
ดูความฉ่ำ
ไม่ใช่ cheese stick แล้วนี่มัน cheese stone <laughs> อย่างกับก้อนหิน